ว่า
ผมขนลุกเลยอาจารย์ไปดูผมไม่
ขนลุกเลยโอ้เดี๋ยวป่ะเราตามกันมา ไหน
อันนี้ง่ายบางวันนี้อันผมทายไม่อีกรอบวันนี้
แล้วก็นี่สร้อยไข่มุกพี่กบเอามา
เก็บภาพนี้ไว้นานๆนะ
แล้วก็
แต่ต้องเคลียร์ออกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้
ธูปพี่กบ นะครับครับเดี๋ยววันนี้วันเสาร์ที่ 20 มกรานะครับเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูว่าวันนี้เป็นวันที่คนเยอะที่สุดในชีวิตผู้ชายที่ชื่ออาจารย์น็อตตี้นะครับก็ว่าคนวันนี้ เยอะ
ปิดคลิปก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ก็ไม่ต้องพูดเลย ว่าวันแห่จะเยอะขนาดไหนแต่วันนี้เนี่ยทุกพื้นที่แน่นนะครับแต่วันนี้ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกครับทุกคนต้องได้เจออาจารย์แล้วก็ได้ถ่ายรูปอาจารย์สู้จนถึงคนสุดท้ายเหมือนเดิมครับเดี๋ยวนี้เราไปดูผลไม้ครับเดี๋ยวก็จะแจกทีมงานครับ ปกติไม่เคยเกิดขึ้นครับเนี่ยทางเข้านะครับดูนะ นี่ดูเรื่องบักขามหวานข้าวเหนียวนะครับหนึ่งมาติดปอในปลากับมีพี่น้องเห็นบ่ในปลานี่
ป่าก็ มีที่ว่างตรงไหน
โอ้ดูนี่
ในป่าค่ะ
บักขามหวาน
มี
ผลไม้นะครับ
อยู่ในป่าก็มี
นี่ในป่าก็มี
จานผลไม้ป่า
ครับ ผลไม้ป่า
ที่วาง
ไข่ต้มก็มีพี่น้องอุ้ยไข่ก็มี
เอาไข่ป่า
โอ้ไข่ปลา
โอ้
โอ้ย
เอากินแล้ว
ผลไม้ป่าผลไม้ป่า
ฉลามฉลาม
ลามไปเดี๋ยวนี้
ลามลามลามโอ้ผลไม้อยู่ในป่าค่ะ
ลาม นะครับนี่มะขามหวานคือเยอะเลยปู
โอ
เจ้ายิ้มเลย
อยู่ในป่า
โอ้
อยากกินอะไรดู
เขาต้องปิดตีบไว้เด้อมันดีแห้งครับ
มะขามหวานทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์มาอยู่นี่
ครับ
โอ
หมดนะครับ
มะขามห้วานทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์มาอยู่นี่อาจารย์น็อตตี้ก็เลยซื้อไม่ได้
อาจารย์ผมขอจองมะพร้าวจัก5 ลูกเดี๋ยววันนี้ครับ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้องว่าดูผลไม้ครับ
เมียบอกไปกลับดีกว่าไม่ได้นอนเลยลูกเยี่ยวทั้งคืน
นี่นะครับป๊อดผลไม้
มานี่เหนื่อยจะนอนก็ไม่ได้นอน
ดูครับ
ลูกเยอะ
เต็มทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็อันนี้เราขนออกไปแล้วโอ้โหเป็น
ดูครับโอ้ยเนาะ
ชุดสวยๆก็มีนะครับเนาะ ใส่กระเช้าสวยๆก็มีแล้วก็นี่สร้อยไข่มุกพี่กบ
แน่น
อยากเก็บภาพนี้ไว้นานๆนะครับเนาะ
เอามา แล้วก็
แต่ต้องเคลียร์ออกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้
ธูปพี่กบ นะครับ
จะได้
พรุ่งนี้จะเยอะกว่านี้ไหมพี่ผมว่า
นี่ธูปพี่กบ
น่าจะเยอะกว่านี้
ก็แกเป็นคนจุดเลขแม่นนะครับ วันนี้พี่กบจุดได้188มาถ่ายรูปไว้แล้วเนาะ
เอาสี่ไหมสี่ไหม
อ่ะ188นะครับนี่188อ่ะ
ขอปกนะครับ
ไม่ถ่ายรูปชัดเดี๋ยวค่อยมาถ่ายชัดๆแล้วก็เดี๋ยวไปจัดภาพขึ้นให้188ครับก็ชนกับเลขอาจารย์น็อตตี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 1กุมภาพันธ์ 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 81 87 84 80
ตรงเป๊ะนะฮะ
81 87 84 80พี่กบจุดได้
ย้ำอีกแล้วครับ
188แปลว่าไม่ต้องมีตัวอื่นแต่ว่า สถิติพี่กบก็คือจุดแล้วต้องแปลงนิดนึงก็เอา1เนี่ยเป็น7ก็เป็น788อีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับเนาะก็คิดว่า
อ้าวมาแล้วนะครับอาจารย์
อาจารย์ให้เลขวิ่งไปมันชอบออก 2ตัวเช่น7ก็7 5 7 4 5 4บ้างเมื่อกี้9 7 9วันนี้ก็น่าจะเป็น8 1 8 8 7 8ไม่อั้นนะ3ตัวลองหาดู
เอาแล้วครับ ครับ
FC นะครับต้องขอโทษด้วยอาจารย์ไม่อยากให้อั้นหรอกเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าออกอะไรไม่สนับสนุนเรื่องการพนันด้วยนะครับเนาะ
ตายใจทีเดียว
ก็ลอตเตอรี่เด้อพี่น้องอ่ะนี่สร้อยไข่มุกสวยมากครับอีกหน่อยก็เนี่ยปู่อยากได้ย่าอยากได้เด้อสวยครับฉลามก็กวนพ่อมากเลยโลกนี้มา เดี๋ยวเราไปดูผลไม้กันอีกนะครับ
ตรงกับใจบ่าวทักเลยนะครับ
นี่
นี่เอาแล้วไอ้
นี่นะครับเลขหามเลขหามนี่ครับบ่าวทักนะครับ
โอ้ยเนี่ย
ครับลูกพี่จะจัดอีกแล้วนี่
เลขหามเลขหามนะครับตรง
ป้ามะขาม
ได้ครับผมตาม
เลยนะครับตรง
หวานพี่น้อง
แน่นอนครับ
ใจบ่าวทักมากเลยนะครับ
มะขามหวานทั้งจังหวัดมาอยู่นี่เหมือน
หมดนี่เลยครับ
เนี่ย
788นะครับหรือว่า
โอ้
อู้ดูครับ
เจ้ากิน <laughs> ไหวบ่เนาะ
877 นะครับ
เมืองพี่น้องดู เนี่ยคือไม่มีอะไรจะบรรยายก็คือเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากแล้วปู่เด้อเพิ่น มาไหวเอามะขามหวานมาแก่แล้วเมื่อวานอาจารย์น้องก็แก้แล้วแต่วันนี้ปู่คงพอใจโอ้มะอึก็มี มะอึ
อือใหญ่
ฟักทองนั่นแหละ เมืองแนวมีแล้วมะขามหวานเนี่ย เมืองเนี่ยเขาเต็มติ๊บมันฮ้อนจนเย็นมันละเด้อปู่ไปหนึ่งเอาเด้อ
โอ้เขาไรบดี
ก็
เขากำ
อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเด้อเพิ่นมาไหวแล้วก็ให้โชคให้ลาภเพิ่นอีกเด้อให้ได้โชคให้ได้ลาภหลายก็เก่า เด้อ ให้เฮงก็เก่าให้หมานก็เก่าเด้อปู่เด้อย่าเด้อมื้ออื่นก็มีแห่กองยาวแก้บนอีก ก็ให้ปู่ย่าเมตตาทุกคนที่เดินทางมาเด้อ กะ1กุมภาพันธ์ 2567ซื้ออีหยังก็ได้ให้มี8 8 1 8 7 8 4 8 0 8 1 8 7 8 4 8 0 ตามตัวนี้817กับ814เด้อปู่เด้อย่าเด้อสาธุเพิ่นก็จะเอามะขามหวานเอาข้าวเหนียวเอาผลไม้มาแก้บนจังซี่เด้อซื้อเสียงหนึ่งหรือมันเต็มป่าอยู่ฝุ่นใต้ศาลก็มี โอ้ย แหมนะครับเด้ออ่ะเสสังมังคลายาจามิยาจามะอ่ะขอลาปูเด้อกะสิแบ่งแจกจ่ายกันนะครับเด้อที่ได้เมียนออกมื้ออื่นพรุ่งนี้คาดว่าจะเยอะกว่านี้
ครับเยอะกว่านี้แน่นอนครับ
พรุ่งนี้มีนางรำมี หนังมีแห่กลองยาว รถแห่เนี่ยผมให้ไปวันหลังแล้วผมไม่ให้ชนกันแล้วนะครับเนาะ ก็คาดว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดช่วยกันแล้วก็ แจกกลับบ้านใครกลับบ้านมันเป็นยานะครับแล้วก็ พรุ่งนี้คิดว่าเยอะกว่านี้แล้วก็วันนี้ก็จะขยายพื้นที่ดึกๆแต่ช่างยังไม่เห็นเลยช่างอยู่ไหนเนี่ย
ช่างยังไม่เห็นนะตั้งคุยกันว่าจะรื้อวันนี้จะทำวันนี้
นะครับเนาะเดี๋ยวมันเพิ่งทุ่มเดียวไอ้
บ่
<laughs> มันคืออย่างเดือเขาก็จะขยายเพื่อรองรับคน
ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้
ปูนมาเต็มแน่นะครับ
แค่ผลไม้ถ้าไม่ตั้งตามทางนะเข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
นะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกคนที่อยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคี นะบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตจากเจออาจารย์มาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งหรือบ่าย 2 โมงประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ตั้ง GPS ว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนมาถึงอำเภอนามนค่อยตั้งตำหนักผู้ใหญ่อน็อตมันจะได้ไม่เข้าป่านะครับเนาะอยากเจออาจารย์ก็มาช่วงบ่ายนะครับเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วกัน9 โมงเช้าถึงตอนช่วงนี้ก็ถึง 18 นาฬิกาครับประมาณนั้นนะครับโดยนี่นะครับเนาะพรุ่งนี้ใครบ้างกับไม่แห่ ผู้ใดแห่แล้วอยากเบิ่งหนังกับจังเบิ่งนะครับเนาะเฮงๆรวยๆทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะครับแม่นมีหนังอยู่หลังร้านกาแฟ
โอ้มีทั้งเบื้องหนังผมบอก โอ้มีหนังมาฉายผมด้วยครับ โอ
นะครับเนาะอ่ะเฮงๆรวยๆทุกคนครับสา
้
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุสวัสดีนะครับทุกท่านนะ
ครับ กินของไป
ผมขนลุกเลยอาจารย์ไปดูผมไม่
หมดลุกเลยโอ้เดี๋ยวป่ะเราตามกัน
โหด่วน
ไทเกอร์บอกผมไม่กล้าดู
มานะครับว่ามีอะไร นะครับ
คือบอกไม่กล้าดูเลยบอก
เฮ้ยเฮ้ยที่บริเวณบอกป๊อดอันนี้เป็นผลไม้นะครับวันนี้ดู
มาอีกแล้วมาอีกแล้วแปด
นะครับ นะ
ครับมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
มีอะไรตื่นเต้น
อยู่ไหนครับเกือบว่าไม่มี
มีอะไรตื่นเต้น
อาจารย์มาดูอาจารย์แล้วเบิ่งกันนี่
เห็นชัดเลยเป็นหน้าย่าเลยอ่ะ
ไหน
เห็นหน้าย่า
ไหนครับ
เอาเร็ว
ใช้พิจารณาญาณ
เจ้าเบิ่งวันนี้ปูอยู่ไอ้ปูคนละเนี่ยอันนี้ย่าเบิ่งวันนี้อันผมทายไม่อีกรอบวันนี้
ถ่ายหน้าประตูเรานี่นะ
ใช่ไอ้เปิ้ลทายเบิ่งวันนี้ผมทายไม่เด้อ
เหมือนไหมค่ะเหมือน
ผมทายไม่วันนี้ คือว่าเป็นมันเหนียว
เอ้ารอบนี้คือบัง
เป็นตา
เออ
เป็นจมูกผมเนี่ย
คนชิง
เดี๋ยววางเฉยๆพี่เอาไว้
ว่าผมสั้นผมยาว
เนี่ยเอา
อันนี้ทายปกติ
มุมเดียวกัน
นี่ไม่เห็น
นี่เห็น
โอ้เห็นชัดเลย
อันนี้ไม่อันนี้หน้าปกติแต่ดูนี่ปุ๊บ
ต้นฉบับอยู่นี่เครื่องนี้
นี่
อ๋อนั่น
นี่
นี่อันนี้ชัดเลย
นี่ตา
นี่ก็ใช่นี่ก็ยังใช่เลยนี่เห็นไหมนี่เหมือนแมวเลยเนี่ย
เป็นจมูกเป็นคาง
เออ
มีปากครบมีตา
ดูไม่ใช่หน้าคน เหมือนงูน่ะ
งูเลย
งู
ผมก็บอกงู
แล้วนี่รูปปกติเนี่ย
นี่ต้นฉบับ
อันนี้ต้นฉบับ
โอ้นู่นงูเนี่ยอันนี้คือรูปปกติคือถ่ายก็คือหน้าย่า
หน้าย่า
เนี่ยหันกล้องไปดูเนี่ยแล้วทีนี้ครั้งนี้ เนี่ยงูเนี่ย
เห็นงู
เนี่ย
งูเลยนะครับ
นี่งูนี่ เนี่ยดูไปดี
อันนี้ต้นฉบับ
ๆนี่ต้นฉบับ
เปียกเปียกก็เบิ่งนี่เลยไอ้ผมมาคนลุกเลย
เนี่ย
เนี่ย
โอ้
เนี่ยงูเนี่ยมีลิ้นด้วยนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยงูเนี่ย
แม่นยังว่าเราแปลงร่างบ่เนาะ
เนี่ยแปลงร่างไหมเนี่ยจริงๆเพราะว่ารูปปั้นคนตรงนี้รูปปั้นปังเทวดาปั้น
นี่ถ้าเป็นนาเพิ่นผมทายไหมไอ้ผมทายไหมกว่านั้นเพิ่นสิเป็นจังซี่
เนี่ย
นี่บัดนี้เบิ่ง
งูเนี่ยแลบลิ้นอยู่นะ
อาจารย์ลองเดินไปหาปูบัดนี้ปูเป็นปกติได้เห็นบ่
เนี่ยปู่ก็ปกติใช่ไหมหน้าปู่ปู่ก็ยังเป็นคน แต่ว่าย่าเนี่ยเป็นงูแปลงร่างครับมี
คนลุกขึ้นในเศร้าเยอะ
เนี่ยเนี่ย
โอเคนะครับของแปลกมากนะครับแปลกมาก
มาถือก่อนชัด
ถือเอาชัดๆเอาชัด
ไอ้นกเออว่าเบิ่งไอ้ผมแค่
เกินนั่นนี่เกินนี่นี่
เป็นรูปงูนะเนี่ยหน้างูแลบลิ้นเลย
เห็นตอนถ่ายอยู่ แต่ไม่รู้ตอนนั้นยังไม่ได้ขอดูนะยังไม่ได้ให้ดู
ไม่รู้ว่าสั่งให้ในทีมงานเลย
ทุ่ม
ผมไม่ได้ผมดู
นี่เบิ่งอันนี้ปูได้ปกติเลย
ว่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ๆโอ้
อืม
แต่
หรือย่าท่านจะมาบอกเป็นในๆเนาะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้เบิ่งของไอ้ไทยไหมมันนี่
เสื้อนี่
มันนะคนสิชัดเด้ เราสิชัดเด้ เนี่ยสิคนละอย่างเลยครับ
อืม
อันนี้ปุ๊บกันเป็นไอทีไอเปิ้ลไทยป่ะเสียป่ะอันที่ท่านได้ซุ่มนี่เบิ่งเด้ออันนี้หญ้าที่เป็นคือเป็นเพิ่นเป็นนี่เพิ่นเป็นนี่ปูนี่ปูกับปกติเองมัน
นะครับเนาะเป็นรูป
ชัดเลยเนาะ
แม่นครับ
มีดวงตา
แจ๋วเลย
มีตาด้วย
ถ้าดูดีๆ
จนกระทั่งหงอนดำแหลม
แปลงร่าง
แล้วก็เขา
แม่น
แปลงร่าง
แม่น
นี่ดูมุมนี้นี่เห็นเลยนี่นี่นี่
เราจะได้ใส่แว่นตาบ้างเนาะ
เนาะ
เนี่ยพี่ออนี่ดู
ชัดแจ๋วเลย
แต่พี่ออตาไม่ดีมุมนี่เป็นงูเลยนี่เห็นป่ะไอ้
มีหงอนด้วย
เนี่ยงูเนี่ย
งูคือย่าองค์นั้นเลยสีขาวองค์ย่าเลย
ใช่ ย่านั่นแหละ
แต่เขาเลี้ยวไปเพิ่นก็ยังเป็น
เอาแปลงร่างเก่าเรา
ย่าจะมาบอกนี่
ในมุมไหนพี่ถ่ายมุมไหน
เห็นไหม
มีไหมไม่มีนะ
บ่มี นี่ว่าขนลุกเลย
ไม่มีนี่ก็เป็น
ไม่ใช่ล่ะ
นั่นน่ะแต่มีข้างๆนะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นหน้าเปลี่ยนหน้าเลยนะ
ก็เป็นหน้าปกตินะครับถ้าเรา
แม่น
นี้เนาะ
โอ้ยขนลุก
ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวว่าไอ้ผมนายเปียกเปียกก็บางหนีเลย
แล้วก็หน้านี้นะครับที่เราถ่ายแล้วก็หน้าที่อยู่ใน
เอา
ชัดเลย
เอาลูกของแท้
ยิงไปยิงชัดอีก
อ่ะนี่ของแท้ นี่ของแท้ตอนนี้เอามาดูนี่ เนี่ยงูเห็นป่ะเนี่ย
เป็นนาฮักเลยซุ่ม
เห็นไหม
จะมาบอกอะไรหรือเปล่านี่
แปลงร่างกลับครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ย่า ให้โชคให้ลาบเด้อ
แม่ย่า
นะครับแม่ย่านี้ก็ใครมาจะเป็นองค์ต้อนรับอยู่แล้วต้อนรับ ทุกคนที่มาก็ต้องผ่านจุดนี้ก่อนจุดแรกเลยนะครับเนาะแล้วก็องค์ปู่นะครับเนาะใครมาก็มาเฮ้ยอะไร
ที่จกกระโดด
โอ้ย นะน่านย่าเล่นแล้ว
เล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว เสียงอะไร เสียงต๊อกต๊อกอยู่จิ้งจกร้องเหรอ
จิ้งจกร้องทักจะ
อ๋อนะครับเนาะนี่องค์ย่านะครับ เนาะก็ใครมาก็มากราบไหว้ขอพรได้นะครับเนาะ ขอพรเผื่อมีโชคมีลาภแล้ววันนี้ย่าก็แปลงกาย นะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ ก็ตามรูปที่เห็นก็ไม่ได้ขึ้นเป็นปางหน้ามนุษย์ปางเทพนะครับ ก็ขึ้นเป็นปางที่เป็นร่างเดิม
ร่างเดิม
มีจมูกมีดังเอาง่ายๆร่างพญานาคร่างงูประมาณนั้นครับ สีขาวด้วยตามนี้เลยนะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเฮงๆรวยๆครับสาธุครับ
อีก1 นาทีครับ